สวัสดีครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานนะครับ มื้อนี้ช่วงฤดูเก็บเกี่ยว นี่ครับมันมาเก็บสอย เจ๊หลอด เป็นมือเกี่ยวเป็นมือที่สองนะครับ อันนี้ เจ๊หมอกครับนี่เขียวๆนี่ นี่นุตัก นี่ยีคันนะครับ มาสอย มือสองมือแล้วครับ ให้เนี่ยแต่เขาบลมครับปีนี้ เกี่ยวกำหนึ่งย่างไป3-4เก่าแล้วครับ เขามันห่าง เหลือน้ำท่วม อันนี้สางนมครับ วางมือแต่เห็ดฝ่ามาซอยสองมือแล้วครับ สู้ๆ นี่ครับเขาก็ เป็นอยู่ครับเหลือน้ำท่วม น้ำท่วม3 มือ สีท้ายบัวเบิ่งบ่โดนนะครับจัก10 นาทีพอนะครับ เบิ่งสางนมไกลๆนะครับใครผู้ใดบ่พบบ่เคยพ้อสางนมนะครับมันชานุมานผู้ใดสนใจเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนเฮ็ดฝ้าเฮ็ดไฟนะครับติดต่อสางนมนะครับเบิ่งแต่เสื้อก็ยังใส่ชานุมานเทคนิคครับ ครับ นมขี้อายแห่งลุ่มแม่น้ำโขง มาเบิ่งสายทางนี้ครับ สายทางนี้สายสาวๆ ครับ เอากับซิมีทั้งเกี่ยวเจ้าของนะครับเก็บเกี่ยวของเจ้าของแล้วก็ ซอย ผู้อื่นสีพร้อม นี่ครับ เกี่ยวเป็นขอนนะครับ บ่ได้ใส่รถเกี่ยว เพราะว่าคันใส่รถเกี่ยวก็สิบ่ได้เฟืองนะครับ ก็เลยต้องเกี่ยวเองเพื่อต้องการเฟือง ทางพูดเจหลอดนะครับทางพูด เขาก็ ซ้ำนี่ก็จะงามหรือบ่งามหรอกครับให้พี่น้องเบิ่งพิจารณาซอยเนี่ย เขาว่าห่วงหนึ่งสิมี200เมล็ด ซ่านับเบิ่งเมื่อวานนี่ก็น่าสิประมาณ100กว่า เมล็ดนะครับต่อห่วง ครับ ก็น่าสิถือว่างามแต่ว่ามันห่าง แน่นะครับ น้ำท่วม เรือตาย ให้แรกนี่บ่ทันแล้วครับมือที่สองละ ฮ้องโยกๆ อยู่พุ้นเสี่ยตุ้ยครับ
ห่าง เป็นห่างแล้วก็เป็นฮวงใหญ่
โอ้ คันมันห่างมันเป็นฮวงใหญ่
เอาสีมันฮวงน้อย
ได้จักสอบ ได้จักสอบนี่ไฮ่เนี่ย
ประมาณนั้น ไฮ่นาไฮ่เนี่ยประมาณ 50 กระสอบจ้า
โอ้ย เว้า 50 สอบ คัน 50 สอบก็ทะลุเป้าแล้วเนาะ
เออ เฮ้ย
ผมว่า 35 นี่ก็ ผมก็
50 สอบ
โอ้ คัน 50 สอบทะลุเป้าเลยนี่ สูตรปุ๋ยใหม่ผมได้ผลได้เนี่ย ตัวนี้ผมลองสูตรใหม่ ผมใส่ 0060 เข้าไปอีก
อ๋อ เดี๋ยวมันหนักมือมันขึ้นตะกี้จ้า
โอ้ ตะกี้มีแต่เฟือง
ตะกี้มีแต่เฟือง ใบ อันนี้แต่ฮวง
ปีตะกี้ ปีที่แล้วนี่ไฮ่นี่ได้ 1,100 ตอก 1,100 มัด
มาถ่ายตูดนะ มาถ่ายหน้า
นี่ 50 สอบนี่ไปโลด
ยาย
โลด ฝาดนี่ฝาดใหญ่ใหญ่ ฝาดหนึ่ง 8 กำพุ่นนะจ้า
โอ้ย คิดง้อผู้มัดเด้เนาะ
จ้า ไป
คือสิมัดใหญ่ ไปก่อน ไปก่อนครับ หน้าใกล้กันครับ ฮ้องใส่กันกักๆ นี่นะครับ มีแต่พี่น้องกันเบิด หน้าติดกันนี่ นี่ตักหลุดไปได้ไงเนี่ย กลับมาหน่อย 5 นาทีแล้วครับ เดี๋ยวอีกจัก 5 นาที หมู่เขาสิว่า โอ้ย บ่เกี่ยวซอย ข้าจะถ่ายวิดีโอ จากมื้อนั้นนะครับ ที่ใส่เครื่อง เฮ็ดเครื่อง ใส่เครื่อง บัดนี้ก็สุดท้ายนี่ก็ใส่ทั้งเบิดแปดเครื่องครับบัดนี้ เจ็ดเครื่องครับบัดนี้ ใส่เจ็ดเครื่องเกี่ยว เขาก็ความสูงก็พอดีเกี่ยวนะครับ บ่สูงบ่ต่ำ เอาครับ คันซั้นไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากช่องนำเด้อครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับ บัดนี้สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งกับพุ้นละครับ ตอนสี ตอนสีจั่งเบิ่งนะครับ ว่าสิได้จักสอบนะครับ ทั้งเบิดปีนี้ ผมก็ปิดช่องไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ